สวัสดีครับวันนี้โยเซียนดิดครับเพิ่นสิมาตั้งหานให้เบิ่งนะครับ โอ้ยยิงกับ เอฟ ซี แล้ววะ นี่ครับ เปิดฝามาครับอ่าหางมีอาการกระตุกนะครับให้เบิ่งหูนี่ครับ ถ้ามีน้ำมันไหลออกนี่ใส่บ่ได้เลยครับ หางสีเดาอ่า อาการหางเดาตัวที่หนึ่งคือฝาหน้านี่ฮะตัวที่สองคือ control ตัวที่สามคือกระบอกแดงครับ อ่า อันนี้ก็เอิ้น เอิ้นกระบอกสากครับ เป็นลูกสูบอ่า บัดที่นี่โตตั้งหางนี่ครับ นี่คือโตตั้งตัวนี้ครับ อ่าตั้งเอาหางยกสูง จังหวะยกหางครับ ส่วนตัวเนี้ยมันย่ามือมาเนี่ยบ่ต้องไปค่ายหยังครับให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมให้หมดครับพวกเนี้ย อ่าถอดโดยบ่ต้องแกะ ขันน็อตพวกนี้ครับ อ่าอาตั้งหาง อ่ายก control ขึ้นให้สุดก่อนครับ ปูเลยสองข้าง ยกเลยมัด อ่า อ่าพอยกขึ้นเสร็จแล้วตั้งตัวนี้ครับ เนี่ย กดนะฮะหางก็จะขึ้นครับ นะฮะ ดันถอยนะครับ ลูกสูบครับปากกระบอกแดงตัวเนี้ยอ่าตั้งขึ้นมาก่อน ตัวเนี้ย ให้มันอยู่ประมาณสองเส้นอย่าให้มันโผล่ออกมาครับเนี่ย สูบตัวเนี้ยฮะอย่าให้มันโผล่มาจากกระบอกเอานิ้วแย่เบิ่งครับ ลูกสูบมันจะอยู่ประมาณสองเส้น อย่าให้มันโผล่ออกมา อ่าจากปากกระบอกเข้าไปข้างในเนี่ย อ่ามันอยู่ประมาณสองเส้น ถ้ามันโผล่ออกมาหลายเนี่ยเวลารถแล่นตกหลุมตกยางอ่ะ อ่า สากตัวเนี้ย เนี่ยเสือตัวเนี้ยมันจะไปกระแทกฝาด้านในครับฝาอาจจะแตกได้เวลาตกหลุม อ่าตั้งขึ้นมาครับเส้นนี้ ตั้งขึ้นมาครับ แขนเนี่ยอยู่ประมาณสี่ห้าองศาครับ อ่าขึ้นมา ไปอีก อีก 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 อ่าเหนียวแย่เบิ้งอยู่สองเส้นไปเนี่ย ยังอีก เอานิ้วกดน้ำทีละกดหนาเนี่ยไม่อยากให้ประแจมันออกมา อ่าขึ้นไป อ๋อลองเอานิ้วแย่เบิ่งดูประมาณสองเส้นบ่ ได้ยัง เอาอีก งัดมา อ่า อีก อีก อ๋อนี่ครับประมาณนี้ อ่าแย่เบิ้งนิ้วแย่เบิ้ง อ่าล็อกไปเนี่ย แล้วก็ขันล็อกครับ ล็อกให้แน่นเลยป่ะเนี่ย แน่นเติบเลย อ่าพอได้เราก็ตั้งอ่าล็อกน็อตให้แน่น ให้ได้กันจบสิ้นครับ เอาว่างหางเบิ่งครับ อ่า ยก ยก ยกขึ้นไปเลย นี่ครับ แขนก็อยู่ประมาณสี่ห้า อ่า โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับ ขอบคุณมากครับ